ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยและกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะครับอยู่ในเกม Infestation SEA หรือ WarZ ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมทดสอบนะครับล่าบอสด้วยปืน IMI นะครับเหมือนเดิม ยิงแค่ตัวเดียวนะครับผมในคลิปหนึ่งนะครับจะรีวิวให้ดูแค่ว่าปืนนั้นปืนนี้ยิงบอสกี่นัดบอสถึงจะตายนะครับแล้วก็ทุกคนจะได้เอาไปฟาร์มตามกันเนาะปืนไหนมันหากระสุนง่ายอะไรเงี้ย ปืนไหนมันพังยากอะไรเงี้ยก็ดูตามคลิปนะครับแล้วก็หาปืนหากระสุนไปยิงเอานะครับท่านผู้ชมโดยคลิปนี้นะครับผมยิงบอสเมืองบนสุดในแมปเลยครับเมืองนี้ยังไม่ไปนะเพราะว่ามันยังคุ้มอยู่แต่ว่าโดนลูดเมืองนี้ประมาณ 2-3 ครั้งได้แล้ว <laughs> ได้ของดีก็จริงแต่ จะกลับเซฟเวลาดิสหารถอะไรเงี้ยแม่งเจอคนดักอะตลอดเลยอะเดี๋ยวมาดูกันคลิปนี้ IMI ของเราจะยิงบอสกี่นัดตายแล้วก็เราจะได้ของอะไรมาบ้างนะสำหรับเมืองบนสุดยัง drop ของดีอยู่หรือเปล่าซึ่งวันนี้ก็น่าจะยิงได้ประมาณ8ตัว9ตัวเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่า AA เนี่ย1แม็กต่อ1ตัวนะครับโอเคครับผมทุกคนไปลุยกันเลย โอ้ทุกคนมา กว่าจะเจอบอสทุกคน เพลียแล้วเนี่ย เหนื่อยแล้วเนี่ยกว่าจะได้ยิง ดูผมไล่เข้าตั้งแต่เซิร์ฟ40กว่า ประมาณ 6-7 เซิร์ฟแล้วนี่น่าจะเป็นเซิร์ฟที่6หรือเซิร์ฟที่7นี่แหละเพิ่งเจอบอสครับผมท่านผู้ชม หายากจริง มา IMI ของเรา มาชมกันจะใช้กี่นัดท่านผู้ชม ลุยครับ เอ้ยลั่นไปประมาณ 3-4 นัดนะโอ้ได้ RA ว่ะเอาแค่4แม็กพอ ลั่นไปประมาณ4นัดละกันเหลือ10นัดใช้ไป4แม็กกับอีก20นัด4 32 120 140นัดเองเหรอแรงกว่าฮันนี่นะฮันนี่150ใช่ไหมส่วนอันนี้140ครับผมสำหรับ IMI ตามนั้นนะท่านผู้ชมข้อสรุปของ IMI ล่าบอสก็ใช้ไปทั้งหมด140นัดนะโดยประมาณนะครับผมท่านผู้ชมก็ถือว่าโอเคนะครับแรงใช้ได้เลย IMI ตอนนี้น่าจะราคากระบอกละประมาณ20บาทนะ น่าจะประมาณนี้ 20-25 อะประมาณนี้นะครับยิงบอส1ตัวหรือ 88% ลดไปประมาณ12นะไม่ถึง 12% หรอกนะครับเกือบ 12% โอเคตามนี้ทุกคนเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟยิงบอสต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอา IMI ไปเก็บยัดตู้ก่อนจะได้ไม่ระแวง <laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับ มาครับทุกคน ต่อตัวที่2 โอเค หูเงินเหรอ อุ้ย สกา สวย ต้องงี้สิ ลูกพี่ โอเค ได้ปืน2กระบอกติดต่อกันเลยครับ 2ตัวแรก ตัวแรกได้ RA เนาะ ตัวที่2ได้สกาครับทุกคน เอ้ย เจอ M16 ว่ะทุกคน M16 ดรอปหลังรถครับ โอเค เยี่ยม ต้องงี้สิ โอเค มาทุกคน โอ้ กว่าจะได้ยิง เหนื่อยย้ายเซิร์ฟ โอ้โห 4 นัด <laughs> ยังอุตส่าห์ใส่มา AA ไปเลยละกัน อุ้ย อะไรวะ Zombie ตัวข้างหลังตายเฉย เอ๊ะ AA มันสามารถกดรัวได้ โอ้โห ยังดรอปของดีอยู่นะเมืองนี้นะ นี่แหละเหตุผลที่ผมยังไม่ย้ายไปเมืองอื่น ก็เพราะว่าเมืองนี้มันดรอปของดีครับผมท่านผู้ชม ผมเปลี่ยนเซิร์ฟนานมาก เมื่อกี้ผมว่าผมจะพักแล้วนะ ผมว่าผมจะไปนอนแล้ว แต่แม่งเสือกมีเฉยเซิร์ฟเนี้ย <laughs> เหมือนอย่างให้ผมฟาร์มต่อ เหมือนไม่อยากให้ผมหลับผมนอนอ่ะ <chuckles> พอจะพักแม่งมีเฉย เปลี่ยนเซิร์ฟอย่างนาน จนท้ออะ ผมจะไปนอนแล้ว ผมย้ายเซิร์ฟมา ผมว่าเซิร์ฟนี้เซิร์ฟสุดท้าย ถ้าไม่มีผมจะนอน แม่งเสือกมีท่านผู้ชม ถ้ามีก็ฟาร์มต่อแค่นั้นแหละ มาครับผมท่านผู้ชมต่อ โอ้โห เหมือนไม่อยากให้ผมพักจริงๆแหละ พอบอกจะพักแม่งมีติดต่อกันเลย อะไรของมันวะ เอมันกดรัวได้นะน้อง ตุย อ้าว ไม่ตุย ไม่ตุย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โหได้ดอนว่ะ 1,100 โอ้โห โคตรน้อย เวนเปลี่ยนเซิร์ฟอย่างนาน ให้ 1,100 มาตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ไม่ได้นับ ตอนนี้จะได้อะไรเอ่ย สกาฟ้าหรือเปล่านะ 1,500 พัฒนาขึ้นมาหน่อย ได้อีก5ตัวเลยนะเนี่ย อีกเยอะเลยนะครับ สุดยัง สุดยัง โอเค สุดแล้วนะ จะได้ยิงแบบใกล้ๆหน่อย โอ้โห RA ว่ะ อ่ะ ก็ยังดีกว่าได้ดอนทีละ 1,100 1,200 AA ได้อีก1ตัว P90 อีก1ตัว อันนี้อีก2ตัว เป็น4ตัวครับท่านผู้ชม โอ้โห เจอ AA อีก1กระบอกท่านผู้ชม อ่ะ โอเค ไป ย้ายเซิร์ฟยิงต่อ สรุปได้อีกประมาณ5ตัว โอ้โห ไม่ได้พักสักที AA เมื่อกี้แม็กเต็มด้วยนะ 20 นัดด้วยนะ ได้กระสุนยิงบอสเพิ่มครับ มาทุกคนยิงต่อครับ อุ้ย อะไรวะ <laughs> เวน เปลืองกระสุนเลย โอเค สกา เอ้ย จะได้กลับตู้แล้วเนี่ย กระเป๋าเต็มแล้วนะเนี่ย 43 โลแล้ว โอเค ไปทุกคน เดี๋ยวผมขอเอาของไปยัดตู้ก่อนนะครับ ผมมียิงตั้งแต่เซิร์ฟ 33 ถึง 37 เลยนะเนี่ย โอเค ทุกคน เมื่อกี้มันเด้งออกจากเซิร์ฟนะ ไม่เด้งออกจากเกมนะ มันเด้งออกจากเซิร์ฟ แล้วผมก็ลืมกดอัด เมื่อกี้ได้สกานะ เมื่อกี้นะ แล้วก็ AA กระสุนหมดไปแล้วนะครับ ได้สกามานะตัวนี้นะ ตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ แต่ว่าได้สกานะ เดี๋ยวคนจะงงว่า เอ้ย สกามาจากไหน ไหนเอาไปเก็บในตู้หมดแล้ว ก็คือลืมกดอัดครับ <laughs> เกมมันเด้งนะครับ ตามนั้น โอเค ไป เดี๋ยวลุยต่อได้อีก3ตัวนะท่านผู้ชม โอ้โห ถึงเฉย มา เอาติดบั๊กเฉย ตุย เอาไม่ตุยว่ะ โอเค โอ้โห RA ว่ะ มาครับผมท่านผู้ชม กระสุนเราใกล้จะหมดแล้ว ได้อีกตัวหนึ่งนะ 90 นัด โอเค สกาสวย ก็ยังดรอปของดีเหมือนเดิมว่ะเมืองนี้เอาเรื่อง ได้อีกตัวหนึ่งนะ สำหรับกระสุน P90 150 นัดตายพอดีนะครับ โอ้ มีกล่องด้วยว่ะ <laughs> นานๆทีจะเจอ จะปิดคลิปอยู่แล้ว โอ้ ได้ AKM โอเคไปทุกคน ตัวสุดท้ายของเรา มาดูกันว่าเราจะยังได้สกาอยู่หรือเปล่า หรือว่าตัวสุดท้ายมันจะให้ดอลลาร์เรา ไปลุ้นกันครับผม โอเคทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปตัวสุดท้ายเมื่อกี้ได้ RA นะ เพราะว่าผมย้ายเซิร์ฟนาน ผมก็เลย stop วิดีโออัดไว้นะครับ แล้วก็ลืมกดอัดอีกทีนึง <laughs> เชี่ยมาก คลิปนี้2รอบแล้วนะ ลืมกดอัดเนี่ย ตัวสุดท้ายเมื่อกี้ได้ C Max เนาะ มาสรุปกันทุกคน วันนี้เราได้อะไรมาบ้าง อ่ะ โอเค ก็สรุปได้สกามา 5 กระบอกเนาะ drop จากบอสนะครับผม แล้วก็ได้ดอลลาร์อีก 4 เป็น 9 ตัว แล้วก็อะไรวะ ดอลลาร์อีก 4 อันนี้เมื่อกี้ผมพูดอะไรวะ ไอ้เหี้ยเบอร์ทุกคนผมว่าจะนอนพักตั้งแต่ตี 2นะ เอ้ย ไม่ใช่ ตั้งแต่ตี 3 ตอนนี้ตี 4 ครึ่งครับผมทุกคน ว่าจะพักตั้งแต่ตอนนั้นนะ แล้วก็ยาวเลยถึงตี 4 ครึ่ง สมองเริ่มเบลอแล้วตอนนี้ขอโทษขออภัยถ้าพูดอะไรผิดไปนะครับ อ่ะ เอาอีกทีนึง ได้สกาไข่ 5 กระบอก RA4 ครับ เป็น 9 ตัว แล้วก็ไม่แน่ใจว่าดอลลาร์ได้กี่ตัวนะครับท่านผู้ชม ก็นับกันเอาเองแล้วกันเนาะ ในคลิปอาจจะพลาดไป 2 ตัวนะที่ผมไม่ได้กดอัดนะครับ แล้วก็ M16 drop พื้นอีก 1 กระบอกนะก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับเมืองนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ยัง drop ของดีเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยยังไม่ย้ายไปจากเมืองนี้ มี 2 เมืองที่ผมการันตีว่าได้ของดีก็คือเมืองร้างอันดับ 1 เมือง 2 ก็คือเมืองนี้นะครับ เมืองที่ 3 ก็น่าจะเป็นนอราดก็ตามนี้นะทุกคนสำหรับ IMI ล่าบอสในคลิปนี้เนาะ IMI ก็สรุปใช้ไป 140 นัดนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขอให้ท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจุ๊บๆเจอกันคลิปหน้าครับ